กินกินจะได้ระบายท้อง
ไปได้ยังไงอ่ะ
รวมก่อนไม่รู้ เออนั่นแหละหนูต้องกินจะได้ระบาย พี่ชายเขาเอ๋ฝากมาให้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเอาบราวนี่มาให้กินดีกว่าใครอยากกินบราวนี่ยกมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างั้นงั้นก็เอามาห้าชิ้นนะ
ไม่ได้กินเลยตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยที่เขว
อ้าวนั่งรวมรวม
ดีฝันดีทุกคน
คำสั้นๆก็
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้ลงลูก
ตกใจตกใจ ลองนี่ก่อน ว้าว
ราตรีสวัสดิ์ชอบอ่ะคนเดียวก็เอาอยู่แล้วอ่ะ
ใครอะใครอะ
เก่งทุกคนเก่งเลย ดีเลยอ่ะ
เคยอยากให้เหินฟ้า ยกเวท พี่เทม ฝากฝาก train
ก็กูมันจะดัน
weight training คนนี้ด้วยสัญญาปะ
วิ่งวิ่งกันตอนเช้าวิ่งให้ทัน วิ่งให้ทัน